เอา พวงหางบ่ดอกบ่แซมนะครับพี่น้องครับ อ่าเอาย้ำราคาอีกเถอะครับตัวนี้
สี่หมื่นเจ็ดพันครับผม
สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องเอาตัวบักง่ายเลยล่ะพี่น้องครับ
ครับ ไม่ไม่สดๆครับตัวนี้
ใหม่ๆสดๆเลยตัวนี้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแต่จักน้อยลูกกับแม่ก็ติผสมได้แล้วล่ะพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม
เอาเบิ้งอ่าหน้าตานะครับพี่น้องครับ เกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับตัวนี้นี่เอ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับผม
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับเด้อเอาราคา
ครับผม
สามหมื่นเจ็ดพัน ก็มีงวดท่องมาให้นะครับสำหรับของใบปอฟาร์มนะครับเนาะ
ครับตัวนี้
ตัวนี้ท่องกันบ่
ครับผม
ท่องชัวร์ๆแล้วนะครับอันนี้ตัวหนึ่งนะครับสูงก็น่าจะเกือบเกือบร้อยห้าสิบแตะๆได้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม
ตัวนี้ใหญ่เด้อครับเด้อ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมาพอกันอีกแล้วกับใบปอฟาร์มนะครับเด้อนี่แหละใครอยากจะได้งวดราคาเบาๆนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆนะครับเนาะมื้อนี้ก็มีมาให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมได้ชมหลายตัวนะครับเด้อ ก็มีทั้งงัวท้องงัวแม่ลูกแหละครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้จังคลิปใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนาะราคาเบาๆแน่นอนสำหรับของใบปอฟาร์มนะครับ อี พี นี่ก็ อี พี ที่สิบเก้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอา มาเบิ่งตัวใดทองนะครับเนาะตัวใดน่าสนสำหรับพี่น้องกำลังหางัวอยู่กะสิพามาเบิ่งกัน พิกัดเด้อครับกะอยู่ที่บ้านท่าประทายตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะเอาก่อนอื่นนะครับพี่น้องกะสิพาพี่พี่น้องไปเบิ่ง ราคางัวกะที่พูดคุยกับอีกกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอใบปอฟาร์มครับผม
อ่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาไอ้มื้อนี้เอจะเริ่มตัวไหนก่อนครับ
เอาตัวหัวโล้นกันก็ได้ครับพี่
ตัวใหญ่ๆหัวโล้นนี่นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ตัวนี้ตัวใหญ่ๆหัวโล้นๆเลยนะครับพี่น้องอ่ะอยากจะได้ตัวนี้ตัวนี้งัวอ่าท้องไปผสมไปครับเอครับ
ตัวนี้เป็นงัวสาวครับผมพร้อมผสมนี่แหละครับผม
วัว วัวสาวพร้อมผสมนะครับเด้อแสดงว่าท้องว่างอยู่นะครับตอนนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
เอาผู้ใดกำลังมองหางัวหัวโล้นๆตัวใหญ่ๆนะครับสูงร้อยห้าสิบกว่านะครับเด้อนี่ตัวนี้เลยเอาหางใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้อง อ่ะนี่เด้อ เอา เห็นแล้วครับพี่น้องครับ อ่าตัวนี้เอวาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สิบเอ็ดครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับเนาะ นี่ ถ่ายกับแผ่นหลังนะครับพี่น้องครับ ก็เอ่อบ่มีตำหนิมันบ่ครับตัวนี้
บ่มีตำหนิครับผม
อ่าซึ่งแต่เก่านี่ของใบปอฟาร์มนี่เพิ่นส่งอ่าให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องเด้อ อ่า นี่นะครับตัวใหญ่ๆยาวๆเลยผู้ใดมักแดงๆหัวโล้นๆขอบหูอ่าบดๆดำๆนะครับพี่น้องครับนี่มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับเนาะนี่จะให้เบิ้งอ่ากีบเล็บแข้งขาด้วยครับพี่น้องครับนี่หน้าตานะครับเนาะ ตัวใหญ่ๆสวยๆเลยครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวจังว่ากันนะครับพี่น้องครับนี่ เอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับอีกครับ
เบอร์โทรศูนย์หกสองเก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้าครับผม
ครับ อ่ะ
ไอดีไลน์กับเบอร์นี้แหละครับผม
ครับ
เฟซบุ๊กสลาวุธสองสีครับผม
ครับอ่ะนี่แหละครับตัวใหญ่บ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีครับผม
อ่านมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับเอานี่แข้งขาด้านหลังลึกๆยาวๆเลยนะครับพี่น้องครับอันนี้ตีเบอร์ตีแบนอ่าเป็น เอฟ หนึ่งแล้วแต่บ่รู้ว่าเพิ่นส่งจดบ่เด้อครับตัวนี้เอาหนอกใหญ่ๆเลย นี่ อ่ะมุ้งกว้างอีกที่ครับพี่น้องครับ นี่ตัวแรกผู้ใดมักใหญ่ๆหัวโล้นๆนะครับเนาะตัวนี้เลยนะครับเด้อ อ่ะตัวที่สองครับ
ครับตัวที่สองครับ
ตัวที่สองตัวนี้เป็นงัวท้องหรืองัวแม่ลูกหรืองัว
ครับ หัวทองครับผม
ตัวนี้งัวท้องเนาะ
ครับผม
วัวท้องเอ่อท้อง ท้องตัวใดพ่อใดครับ
ทองทองพอคุ้มฝูงครับพี่
ท้องโตนะครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ
ครับผม ทองประมาณสามเดือนกว่าสี่เดือนครับผม
ท้องสามถึงสี่เดือนนะครับอันนี้เพิ่นตรวจท้องให้แล้วนะครับพี่น้องรับประกันท้องนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่าสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สูงอยู่ร้อยสามหาร้อยสี่สิบครับผม
ร้อยสามสิบห้าบวกนะครับพี่น้องครับเอา
ครับผม
นี่อยากจะได้เนาะพี่น้อง นี่นะครับหูสันๆนี่ เกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับตัวนี้นี่เอ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับผม
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับเด้อเอาราคาสามหมื่นเจ็ดพันก็มีงวดท่องมาให้นะครับสำหรับของใบปอฟาร์มนะครับเนาะอ่ะนี่
ครับผม
ดูส่วนท้ายนะครับพี่น้อง อ่ะส่วนท้าย จิ๋มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเบื้องข้างนี้ครับพี่น้องครับ อ่ะดูด้านนี้เลยนะครับ นี่ สามหมื่นเจ็ดพันนะครับเด้อพี่น้องครับ อ่ะ นี่รูปร่างหน้าตาครับผมเอาจังค่อยๆเบื้องโตต่อไปกันนะครับ ก็บ่มีตำหนินะครับตัวนี้เนาะ
บ่มีครับพี่รับประกันตำหนิครับผม
ไม่มีตำหนิ รับประกันตำหนิให้นะครับพี่น้อง
ครับ
ตัวต่อไปครับผม
เอาแม่ลูกก็ได้ครับผม
เอาเป็นแม่ลูกคู่นี่นะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นแม่ลูกเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับเป็นว่าลูกอ่าตัวผู้ตัวแม่นะครับเนาะ
ลูกภูครับผม
อันนี้เป็นลูกตัวผู้นะครับแม่ก็จะสูงร้อยสี่สิบห้าบวกแล้วล่ะครับผม อ่าตัวนี้เป็นลูกที่ใดครับเอกครับ
เป็นลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองนะครับพี่น้องครับเป็นลูกตัวผู้บ่รู้ว่าลูกพ่อใดเด้อพี่น้อง
ครับผม
เอาไปกำลังว่าหาแม่ลูกตัวผู้อยู่นะครับพี่น้องครับกะอ่ามีให้พี่ให้น้องนะครับเด้อ อ่า ตัวนี้นี่เอเปิดไว้เท่าไหร่ครับคุณ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับผม
สี่หมื่นเก้านะครับพี่น้องครับ สี่หมื่นเก้านะครับเนาะอ่า
สี่หมื่นเก้าได้แม่ลูกครับผม
นี่ บูดดีได้แม่ลูกนะครับพี่น้องครับเอา ชอบแบบไหนเลือกเอาครับพี่น้องครับเพิ่นมีมาให้พี่น้องได้เลือกได้ชมหลายอยู่นะครับเนาะ อ่า ตัวคู่นี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีครับผม
ไม่มีนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะนี่แหละเรียบบ่รู้ว่าเห็นบ่พี่น้องติดกี่ตมนมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องอ่ะนี่หางไม่ดอกไม่แซมนะครับ เราจะพาเบิ้งลูกนะครับพี่น้อง อ่าจิ๋ม นี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่อยากจะได้คู่นี้นะครับมาเอาเลยพี่น้องครับสี่หมื่นเก้านะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่ อ่ะเห็นชัดบ่ครับผม อ่ะ ต่อไปครับผม เอามีหลากหลายให้เลือกนะครับเด้อมีง้อทองอีกด้วยพี่น้องครับแต่ว่าบ่รู้ดูประตูไหนนะครับเนาะ
เอาเป็นแม่ลูกอีกก้อนครับก็ได้ครับ
เอาแม่ลูกคู่นี้อีกกันนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ขึ้นมานี่แม่น่าจะเป็นง้อลูกแรกเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
อ่าหนึ่งยัง อ่าแม่ยังสาวๆสดๆอยู่อันนี้ก็เป็นลูกตัวผู้คือกันนะครับพี่น้องอ่าลูกตัวผู้นะครับเนาะ
ครับผม
อยากแกะได้คู่นี้นะครับเด้ออ่ะ นี่นะครับ อ่ะตัวแม่นี่ก็ที่สูงร้อยสี่สิบได้อยู่ดอกครับพี่น้องครับแล้วก็สีดำๆเครื่องเพชรอ่าดำๆเลยนะครับพี่น้องครับนี่ รูปร่างหน้าตาของ อ่าลูกเห็นไหมครับพี่น้องครับตัวผู้นะครับด้วยจักเดือนละครับตัวนี้
ลูกประมาณสองสามเดือนนี่แหละครับผม
สองถึงสามเดือนนะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้คู่นี้มาเลือกมาชมเอาเลย คู่นี้เอ๋ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับผม
สี่หมื่นเก้าคือกันนะครับเด้อแม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่ นี่นะครับเด้อมุมนี่นะครับเนาะ นี่ เห็นบ่ครับพี่น้องครับสี่หมื่นเก้านะครับเนาะ
ครับไม่ไม่สดๆครับตัวนี้
ใหม่ๆสดๆเลยตัวนี้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแต่จักน้อยลูกกับแม่ก็ติผสมได้แล้วล่ะพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม
เอาเบิ้งอ่าหน้าตานะครับพี่น้องครับ อ่ะกีบเล็บ เนาะ อ่า นี่เลย อ่ะบ่มีตำหนินะครับคู่ต่อไปครับหรือตัวต่อไป
เอาแม่ลูกอีกครับผม
อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับอันนี้แม่ลูกตัวเมียนะครับเด้อเป็นงัวเท่านะครับเนาะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้นี่ตัวบักใหญ่เลยนะครับเด้อใหญ่เต็มเฟรมเลยลูกอ่านี่ลูกลูกของพ่อไหนครับ
ครับผม ลูกบ่บ่บ่หูไหมครับพี่
อันนี้ไม่ทราบพ่อนะครับแต่เป็นลูกตัวเมียเนื้อหนังหน้าหนายุ่ยยุ่ยยุ่นยุ่นเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะนี่แหละผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะ อ่านี่นะครับลูกเด้อมุมไทยได้แบบนี้เด้อพี่น้องครับ อ่าตัวเมียนะครับเนาะบดจัดพร้อมนี่ เป็นลูกที่ไหนครับของของแม่ตัวนี้ครับ
เป็นลูกที่สองครับพี่
ลูกที่สองตัวนี้แม่สูงไงนะครับสูงอยู่เท่าไหร่ครับเอ๋ครับตัวนี้
ครับผม สูงประมาณร้อยห้าสิบห้าครับผม
ประมาณร้อยห้าสิบห้าได้นะครับหางบักยาวด้วยครับเด้อคู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับ
ครับผม เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าครับผม
เจ็ดหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับเอาอยากได้แบบนี้มาเลือกมาชมมาเลยพี่น้องครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งเล็บเบิ้งจิ๋มนะครับพี่น้องให้เบิ้ง
ครับผม
ทางนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อส่วนท้ายนะครับพี่น้องอึ๊บ อ่ะนี่เบิ้งฟังทางนี้พี่น้องตัวตัวใหญ่นะครับเด้อคู่นี้พี่น้องครับ อ่าเจ็ดหมื่นเก้านะครับเนาะนี่
ครับผม
ใครอยากจะได้แม่เท่าใหญ่ๆเนาะลูกตัวแม่นะครับพี่น้อง อ่ะเอาตัวนี้เลยนะครับเด้อนี่ ด้านข้างลูกครับพี่น้อง เอาเห็นชัดไป อ่านี่นะครับเด้อเลี่ยมตัวของลูกลึกๆย่นๆยุ่ยๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับเอาต่อรองในสุโตนั่นแหละครับพี่น้อง
ครับผม
อ่า นี่ชอบแม่ลูกก็มีให้นะครับเด้อ ตัวต่อไปครับผม อ่ะ
เอาแม่แดงนี่ก็ได้ครับพี่
ไปเบิ้งแม่แดงใหญ่เลยครับพี่น้องบัดนี้
ครับผม
แม่แดงใหญ่ๆเลยนะครับเนาะเดี๋ยวจะพามาเบิ้งตัวนี้นะครับพี่น้อง อ่ะตัวนี้ตัวแดงใหญ่เบิ้งกับความสูงเอเพิ่นสูงร้อยเจ็ดสิบห้าได้นะครับอันนี้ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องอ่ะ นี่แหละชอบบดบดแดงแดงใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับมาเลือกมาชมเอาเลย ตัวนี้ใหญ่บักคักนะครับอันนี้ท้องไปครับ
ตัวนี้ผสมเพิ่งผสมได้อาทิตย์หนึ่งไหมครับพี่
ผสมพอไหนครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
ตัวนี้ใส่ เค เอฟ สามหนึ่งให้แล้วนะครับเด้ออ่ะ นี่นะครับเด้อใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเอาไปลูกไปแล้วเดี๋ยวหนอไปทางคุณเออจะได้เห็นชัดๆนะครับเนาะอ่ะ เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวอย่างใหญ่เลยครับพี่น้องครับนี่ เป็นลูกที่ไหนครับเอ๋ครับ
ต่อไปเป็นลูกที่สองครับผม
อ่าท้องไอ้เบิ้ลท้องที่ผสมไว้นี่เป็นลูกที่สองนะครับเด้อ
ครับ ครับผม
นี่รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับแข้งขาลำยาวๆใหญ่ๆเลยนะครับเด้อ ตัวนี้นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หาหมื่นเก้าครับผม
ห้าหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับห้าหมื่นเก้านะครับตัวใหญ่เลยพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ้งถ่ายเบิ้งหางเบิ้งจิ๋มนะครับเนาะ นี่นมกับว่าไม่ติ้งนะครับพี่น้องตัวนี้จิ๋มดำๆท้ายใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ
ครับผม
ถ่ายใหญ่ๆนะครับเนาะพวงหางกับใหญ่ๆบ่ดอกบ่แซมเดี๋ยวติดผ้าเบิ้งด้านข้างทางนี้นะครับพี่น้องครับด้านข้างด้านนี้เลย นี่นะครับเด้อดูให้ดูเต็มตัวไปเลยนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ผมต้องถอยมาไกลๆครับพี่น้อง เอา เบิ้งถ่ายยางนะครับบัดนี้ เดินเดินเดินลูกเดิน เออนี่แหละขาบ่ทกบ่ถอนครับพี่น้องครับปกติดีเลยนะครับเนาะอ่ะโค้งมาครับบัดนี้เออ อ่ะนี่นะครับเด้ออยากได้ตัวใหญ่ๆมาเอาเลยพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอ่าตัวต่อไปครับพี่น้องครับ นี่เด้อ ตัวต่อไปกับแดงใหญ่คือกันสูงกับที่ร้อยห้าสิบกว่าเลยเด้อตัวนี้ก็ได้แดงใหญ่ๆบดๆจัดๆเลยครับพี่น้อง
ครับผม
เอา มาเบิ้งเอาว่าเพื่อจะเปิดเท่าไหร่หรือท่องไปนะครับพี่น้องอ่ะ ตัวนี้แหละครับเอ๋ครับท่องไปหรือผสมไปครับ
ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่ทันได้ตรวจอยู่ไหมครับพี่บ่แน่ใจครับผม
โอ้ท่านท่านในตรวจอันนี้บ่แน่ใจว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าผสมมาไปครับ
ครับผม ว่าผสมมาแล้วครับผม
ไอ้ไส้พ่ออะไรครับตัวนี้
พอนี่บ่ฮู้เด้อครับพี่แต่ว่าบอกมีแต่ว่าผสมแล้วนะครับผม
อันนี้ อ่าเจ้าของเก่าว่าผสมแล้วนะครับพี่น้องครับผมก็สิถามให้เนาะ
ครับผม เพิ่งมาใหม่เลยทันได้ตรวจครับผม
อ่าแต่ว่าท่านในตรวจเอาบ่แน่ใจว่าท้องหรือบ่เอ่ยผสมพอใดนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เอเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดครับผม
สี่หมื่นเจ็ดให้ลูกมาจากตัวหรอครับตัวนี้เพิ่นว่า
ให้ลูกมาแล้วสองตัวครับผม
สองตัวนะครับพี่น้องต่อไปก็สิเป็นลูกที่สามตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดอย่างใหญ่นะครับพี่น้องอ่านี่รูปร่างหน้าตาดำๆบดๆนี่ครับพี่น้อง เล็บแข้งขาถุงเท้าดำๆเลยนะครับเนาะ ตัวแดงๆดีๆยาวๆสูงร้อยห้าสิบกว่าเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ อ่า
ครับผม
นี่ อ่านี่แหละจิ๋มถ่ายนะครับพี่น้องครับเอา นมไม่มีติ่งนะครับพี่น้อง นี่อยากได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับอ่า นี่นะครับเด้อ อ่ะจุงยางทั้งเดี๋ยวที่เบื้องข้างนี่ครับผม อ่าเดี๋ยวที่เบื้องข้างด้านนี้นะครับพี่น้องครับ อ่า นี่นะครับเด้อพี่น้อง เอา พวงหางบ่ดอกบ่แซมนะครับพี่น้องครับ อ่าเอาย้ำราคาอีกเถอะครับตัวนี้
สี่หมื่นเจ็ดพันครับผม
สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องเอาตัวบักง่ายเลยล่ะพี่น้องครับ อ่าสี่หมื่นเจ็ดพันแล้วก็ในส่วนของแม่ลูกยังท่านในเหมือนนะครับใครอยากได้เดี๋ยวมีอีกอยู่แล้วก็งวดทองตัวใดเดี๋ยวค่อยๆเบื้องไปนะครับพี่น้องครับอ่ะดูให้เดินถ้าเดินกว้างๆนะครับพี่น้องครับนี่มุมกว้างๆอ่า
ครับผม
บ่มีตับนี้นะครับเรื่องอ่าการเดินนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ เอาแสดงว่าทางนี้กับว่าตัวทองตัวนี้กับตัวหนึ่งกับสิมีอีกอยู่ครับตัวหนึ่งว่าท่าน อ่านี่นะครับเด้อเดี๋ยวจะพามาเบิ้ง จังตัวนี้นะครับเนาะ เอาตัวนี้ครับเอ๋ทองไปนี่
ตัวนี้ ท้องว่างครับผม
ตัวนี้ท้องว่างท่านผสมนะครับเป็นงัวขาวงัวไทยใหญ่เขานี่แหละครับไทยบรามันนี่แหละสูงกับสี่ร้อยสี่สิบกว่าร้อยสี่สิบห้าน่าจะได้อยู่ตัวนี้
ครับผม ครับผม
อ่าลูกแค่โตแล้วครับ
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับผม
ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวตัวที่สองสิไปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอาบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีครับผม
นี่เบื้องหน้าตานะครับพี่น้องครับหูสันๆนี่แหละอ่า นี่นะครับเด้อนี่แหละ กีบเล็บเด้อครับพี่น้องครับ กีบเล็บนะครับปกติ อ่านี่ ท้ายพ่วงหางนะครับพี่น้องครับ เอา นี่ ตัวนี้นี่อ่าเอวาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันครับผม
สามหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับอ่ะมาเลือกมาชมเอาพี่น้องครับสามหมื่นเจ็ดพันนะครับเนาะ นี่สามหมื่นเจ็ดพันครับผมอ่า อยากจะได้มาเลยบ่มีตำหนิครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม อ่ะ ตัวต่อไปก็เป็นงัวขาวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับถอย
ครับผม ตัวนี้ท้องแล้วล่ะครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องกันบ่ท้องชัวร์ๆแล้วนะครับอันนี้ตัวหนึ่งนะครับสูงก็น่าจะเกือบๆร้อยห้าสิบแตะๆได้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ตัวนี้ใหญ่เด้อครับเด้อเบิ่งเทียบกับตัวนั้นเนาะตัวนั้นสูงร้อยสี่สิบห้าได้นะครับเบิ่งตัวนี้บักใหญ่เลยเด้อครับตัวนี้ท้องพอได้ครับเอ๋ครับ
ตัวนี้ท้องท้องสติงเล่ครับผม
ท้องสติงเลสองศูนย์หนึ่งประมาณจักเดือนละครับ
ประมาณสี่เดือนห้าเดือนครับผม
ท้องสี่ถึงห้าเดือนเลยนะครับเด้อสาว
ครับผม
สาวสดๆน่าจะรู้ที่สองแล้วครับพี่น้องแห้งไรก็ได้เนาะนี่
ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นหกครับผม
สี่หมื่นหกพันนะครับอันนี้คือว่าท้องตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเราจะผ่าผ้าเบิ้งทางหน้านะครับพี่น้องครับนี่รูปร่างหน้าตานะครับเด้อ หู นี่ นี่หูกระติดเสมอปากก็ดีแหละครับพี่น้องครับหยิบเล็บนะครับเนาะ อ่า อ่ะมึงด้านข้างอีกรอบเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งถ่ายนะครับพี่น้องสี่หมื่นหกพันด้วยพี่น้องตัวนี้งัวทองสติงเล่ครับผม หางไม่ดอกไม่แซมนมกะตีหัวดีอยู่นี่แหละจิ้ม จิ้มค่อนข้างที่จะดำเลยครับพี่น้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ดูด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะตัวตัวใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องครับ นี่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องเอาอยากจะได้แบบนี้มาเลือกมาชมเอาครับบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีครับผม
อ่ะนี่กีบเรียบกับเห็นเห็นดีด้วยครับเด้อ อ้าวอยากได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอาเลยพี่น้องครับมีให้เลือกหลายครับ ตัวต่อไปครับพี่น้องเป็นงัวแดงทั้งนี้นะครับเนาะ
ครับผม
แดงแดง สูงก็จะร้อยประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้องครับ อ่ะ ตัวนี้ผสมไปครับ
ตัวนี้ท้องว่างครับผม
ตัวนี้ท้องว่างนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะ ท้องว่าง อ่าเบื้องท้ายก็เลยนมซีหัวนี่เบื้องด้านข้างเบื้องท้ายยางไปพร้อมนะครับเนาะ นี่เอา นี่ อ่ะนี่นะครับเด้อ
ย่อย่อย่อ
เอาเบื้องท้ายยางแล้วก็พวกขาทกขาถอนบ่มีแล้วครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่ด้านหน้านะครับพี่น้อง อ่า เห็นละกีบเล็บครับผม อ่า มาเบื้องตัวนี้อ่างัวพร้อมผสมนี่ตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดครับผม
สามหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับสามหมื่นเจ็ดนะครับเนาะ เอา
ครับผม
มักแบบนี้ชอบแบบนี้มาเลือกมาชมเอาพี่น้อง นะมึงถ่ายอย่างนมซีหัวนะครับเนาะ อ่ะเดินเดินลูกเดินสามหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับยังมีเอ่อแม่ลูกคู่หนึ่งนะครับพี่น้องครับอยู่ทางถ่ายรายการนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกนะครับพี่น้องเอา หากแบบนี้มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องอยากได้งัวทองกับตัวนั้นนะครับเนาะอยากได้เฟรมใหญ่แดงๆกะมีให้พี่ให้น้องได้ชมอยู่ด้วยครับเด้อ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอ่าให้ไล่แม่ลูกด้วยครับพี่น้องครับก็ถือว่าที่เด็ดเป็นแม่โบจัดๆเนาะให้ลูกแดงเข้มนะครับเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันนะครับพี่น้อง
เอาเดี๋ยวแม่ขาวอีก
โอเรียนเลี้ยแม่ขาวนะครับทางนี้เนาะครับพี่น้องถ้าได้เหมือนต้นนี่
ครับผม
เมื่อหลายผมอย่าเฝ้าเบิ่งแม่ลูกตัวงามๆพี่น้องครับเดี๋ยวให้เพื่อนเอาออกมาพี่
ครับเอาแม่บวชก่อนครับ
ตัวนี้เป็นแม่โบดใหญ่กับร้อยห้าสิบกว่าคือกันนะครับเด้อหนังหนาทรายใหญ่เลยตัวนี้งัวสดๆพร้อม
ครับผม
อ่าตัวนี้ท้องไปครับ
ตัวนี้ขึ้นแล้วไหมพี่ท่านได้ผสมครับผม
อันนี้งัวพร้อมผสมนะครับเด้อตัวโตใหญ่ครับพี่น้องครับนี่
ครับผม
ตัวเทาใหญ่เลยตัวยาวๆหลังตรงพร้อมนะครับเนาะให้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ครับผม ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับผม
ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับพี่น้องเด้อนมซีหัวสีกลางๆเลยนะครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งความโบดด้วยครับพี่น้องครับนี่จิ้มดำสนิทเลยตัวนี้ นมไม่มีติ่งหางบ่ดอกบ่แซมนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ คุยหลังนะครับโบดมดนะครับนี่ด้านข้างด้านนี้ อ่า ขอบหูนะครับพี่น้องครับขอบหูนะครับเด้ออยากได้แบบนี้อ่ะ ดำๆนะครับเนาะ อ่ะนี่แหละหน้าอกไหล่กีบเล็บเป็นยังไงพี่น้อง เอาสิถามราคาให้เบิ่งครับตัวนี้นี่เอบาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดครับผม
สี่หมื่นเจ็ดตัวอย่างใหญ่นะครับพี่น้องครับนมยังสวยๆอยู่ด้วยครับตัวนี้
ครับผม
อ่ะสี่หมื่นเจ็ดเดี๋ยวจะ ดูนมนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ เอา นมยังป่านนมเท่าสาวพี่น้องครับ นี่เบิ่งแผ่นหลังเอาตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่ยังใหญ่นะครับเนาะ อ่ะครับผม อ่ะไป อ่ะ นี่นะครับตัวบักใหญ่นี่ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบตัวทองกันสิคุณพี่น้องครับบักใหญ่เลยมักแบบไหนมาเลือกมาชมเอาครับผม อ่ะ นี่ หรืออยากจะได้มูนี่เนาะเอามาเบิ่งไฮไลท์ที่เด็ดด้วยครับพี่น้องครับแบบนี้ นี่นะครับเด้อมาดูว่า ตัวนี้เพิ่นจะเปิดไปใช้เป็นคู่แม่ลูกด้วยครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันนะครับเนาะ เดินไปน้ำแม่แม่ลูกเอาตัวนี้เป็น แม่เท้าโบดหัวโล้นนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
แล้วก็ลูกแดงนะครับเด้อเดี๋ยวเบิ้งนี่เป็นลูกตัวผู้นะครับบ่รู้ว่าตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ครับผม ลูก เค เอฟ ครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ หกแปดครับผม
เค เอฟหกแปด นะครับพี่น้องครับอ่านี่ทรงดีตัวไหนเลยทรงทายยืนนะครับพี่น้องอ่านะครับเนาะอ่า นี่เด้อเบิ้งด้านนี้เราจะไล่ออกใส่แดดให้เบิ้งนะครับ อ่า อ่าเบิ้งคู่นี่ครับมันจะเดือนเหรอครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ สามสี่เดือนครับ
สามเดือนนะครับพี่น้องครับนะ
ครับผม
นี่หนังข้อใหญ่ๆเลยพี่น้องครับลูกตัวที่ใดครับเอกครับ
ลูกแรกครับผม
วัวลูกแรกนะครับวันนี้แม่ผสมไปครับนี่ตัวนี้
ครับผม แม่นี่ท้องว่างครับผม
ท้องว่างอยู่นะครับพี่น้องพาลูกอะยังหน่อยๆอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่ หัวโลนๆสวยๆเลยนะครับพี่น้องเอาสิผ้าเบื้องทางหน้าครับผมนี่แหละงัวสีแบบนี้นะครับแล้วก็ขอบหูพระพุทธจัดผมทายให้เบื้องหลายเถื่อเลยมันติให้ลูกแดงนะครับเด้อเพียงแต่ตัวนี้เป็นตัวผู้จะซื้อ แข้งขาบักใหญ่นะครับตัวผู้ตัวนี้อนาคตพอพันธุ์ได้เลยครับพี่น้องครับ อ่าคู่นี้เอฟไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าครับผม
เจ็ดหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับเอา
ครับผม
มักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกเอาครับพี่น้องนี่ หยิบเล็บให้เบื้องทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับผม อ่ะเจ็ดหมื่นเก้านะครับคู่นี้ อ่ะ อ่ะ นี่นะครับแผ่นหลังเนาะ นมแม่กะตีหัวอยู่นะครับเด้อบ่มีติ่งนะครับผม
ครับผม
ไม่มีติ่งนะครับพี่น้องครับอ่ะดำสนิท อ่ะบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีครับผม
อ่า ชอบคู่ไหนมาเลือกมาชมเอาได้เลยนะครับมื้อนี้อ่าใบปอฟาร์มกับมีให้แค่นี้นะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่แหละครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมมาชมหน้าคอกได้สู่มือนะครับเด้ออยู่อ่าติดตัวเมืองสารคามนี่แหละครับพี่น้องครับหรือโทรสอบถามตามเบอร์ที่อยู่หน้าจอนี่ครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ